นาโนหูอย่าไปพูดถึงน้องเลย มีความรู้สึกว่ามันไม่มีค่าไร้สาระต่ำ นะฮะใช้คำว่าแบบโหลยโถ้ยอ่ะ ไม่อยากจะใช้คำว่า ต่ำมันน้อยไปอ่ะมันไม่มีความเป็นมนุษย์เลยมันน่าอับอายขายขี้หน้านะฮะแล้วก็ คือความสวยเนี่ยมันไม่มีเท่าไหร่อยู่แล้วว่ามันล็อกมงมาพิชชี่เป็นคนส่งทีมเขาเป็นคนส่งเราก็คัดค้านแล้วแต่ว่า เราไม่สามารถคัดค้านอะไรได้มากกว่านั้นเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยเราไปร่วมงานในแต่ละประเทศอ่ะเราจะไม่ตัดสินแต่ถ้าเขาถามอ่ะเราก็งง ว่าเอ้าแล้วทำไมล่ะทำไมล่ะเขาก็จะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่เขาชนะ แต่ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดเลยอ่ะ ก็คือมารยาทและวิธีการที่เขาทำอยู่อ่ะมันไม่ได้ประจานใครหรอกประจานกำพืชของนาโนเสียดายนะที่แม่เป็นคนไทยไม่อยากด่ามากไปกว่านั้น นะฮะคุณไม่รู้สึกเลยเหรอว่า คุณเป็นลูกครึ่งไทยอย่างที่คุณบอกทำคลิปในการประกวด คุณไม่เคารพนะฮะอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นมนุษย์ที่อยู่ในประเทศไทยบ้างเลยเหรอแล้วที่สำคัญไม่ได้เสือกเรื่องของคุณเลย แล้วก็เขาเริ่มก่อนนะผมไม่ได้เริ่มก่อนนะผมนึกว่าเขาตายจากโลกผมไปแล้วอยู่ๆเขาก็ผุดขึ้นมาจากหลุมแล้วก็ น้ำท่าไม่อาบผมไม่หวีฟันไม่แปรงน้ำลายยืดนะฮะแล้วก็พูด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 ด่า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 อย่าไปให้ค่าเอาเป็นว่า อย่าให้เห็นอีกก็แล้วกันอย่ามาเมืองไทยด้วย
แล้วก็ล่าสุดแถลงปลดพิชชี่
โอ้ยพิชชี่นี่มันสมควรละ คนนี้แบบดูหนังละครโบราณ นะฮะประเทศไทยบ่อย
เงินเยียวยา
นะฮะเป็นแบบประมาณว่าร้ายสุดแต่ให้อีช้อยนำหน้า นะฮะคอยพยักพเยิดคอยวางแผน นาโนออกมาพูดตั้งแต่ครั้งแรกผมพูดได้เลยนะผมกล้าที่จะแบบฟันธงเลยคนที่สนับสนุนให้ทำคือพิชชี่แน่นอน พิชชี่ นะฮะแล้วก็คนเขมรทั้งประเทศ พิชชี่มาประกวดมิสแกรนด์ และพิชชี่มาอยู่กับเราเนี่ยเกือบปีหลังประกวดเสร็จเราหางานให้ พิชชี่ใส่ร้ายเราว่าเราไปหักเขา 65% แล้วไปพูดเป็นเรื่องเป็นราวผมบอกแล้วไงว่าถ้ามีสัญญาในสัญญาระบุเปอร์เซ็นต์ถ้าในสัญญามี 65% มาเอาบริษัท MGI ไปเลยผมยกให้หมดโอเคไหมแต่ถ้าไม่ใช่ 65% กราบตีนนี่หนึ่งครั้ง กราบตีนเพราะฉะนั้นถ้าไม่รีบเอา 65% มาก็จงรู้ว่าเจอเมื่อไหร่ได้กราบตีนแน่ถ้าไม่ก้มลงกราบเดี๋ยวตีนขึ้นไปให้กราบ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ปลด
ย้อนมาการ
หนัก
ก็แน่นอนอยู่แล้วคือปากเยอะนินทาเยอะ ร้ายแล้วยังมาพูดข้อสัญญาที่ผิดเพี้ยน มันต้องปลด นะครับแล้วยังมาร้องไห้โถ มันไม่ได้ร้องหรอก มันพยายามแสดงเต็มที่ นะฮะมันยังร้องไม่ออกเลย ไร้สาระอย่ามาอีกเลยเมืองไทยคนไทยเขาให้คุณเยอะแยะ เดี๋ยวจะให้คุณพิชชี่ ลำปางไปแจ้งปรึกษาตำรวจแล้วยักยอกทรัพย์
ไม่คืนของ
อ้าวก็เอาไป100,000ไง เอาสินค้าไปหลอกให้เขาผลิต จะผลิตอะไรคอละอะไรสักอย่างหนึ่งครีมอะไรอ่ะนั่นแหละ
ท้องผิวท้องผิว
พอกผิวอ่ะพอกผิวไม่ทันต้องไปพอกนิสัยด้วย ที่สำคัญที่สุดไม่จ่ายเงินเขานะ ไม่จ่ายเงินเขาไม่ว่าเขาเอารถไปขอของคืนไม่ให้เขาด้วยนะ แล้วก็ขายหมดด้วยนะ นิสัยอย่างนี้ที่บ้านเขาเรียกขี้โกงแคนโบเดียช่วยแปลเป็นภาษากัมพูเดียไปด้วยพิชชี่เป็นคนขี้โกงมากพิชชี่เป็นคนแบบโอ้โหจอมฉกจอมอะไรทุกอย่างมาก แล้วเราอ่ะดูแลพิชชี่ขายพรีเซนเตอร์ขายทุกอย่างให้ พิชชี่มีเงินออกรถป้ายแดงนะฮะสีดำคันใหม่ก็เพราะพวกเราแต่คนเนรคุณแบบนี้แล้วคนด่าฮุนเซนอ่ะเขามาเมืองไทยเขาด่าฮุนเซนเป็นไฟเลยเรื่องจริงถามพี่เลี้ยงได้เลยถามเรื่องสถานการณ์เขาบอกโอ้ยฮุนเซนอ่ะมันเผด็จการมันคอมมิวนิสต์มันเป็นเขมรแดงที่มันร่วมกันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันมีอำนาจสุดขนาดกษัตริย์ยังต้องยอม มันใครไม่ถูกใจมันฆ่าหมดมันมีเมียเยอะ พิชชี่ ฉ่ำมากกับฮุนเซนแต่ตอนนี้ด่า รับไม่ได้ด่าผู้นำประเทศเราเราเลยไม่ไปประกวดเรื่องมึง
หลายคน
คนที่นำด่าก่อนคือคุณนะฮะ
หลายคนบอกว่าจริงๆที่เขาถอนตัวเนี่ยเขาไม่ได้ไม่อยากมาประกวดแต่กลัวทวงหนี้พี่ณวัฒน์บอกว่ายังไง
ก็
กลัวพี่เลี้ยง
แล้วแต่คุณจะคิดแล้วเอาจริงๆนะ มาก็ได้เราก็ยินดีต้อนรับเราไม่เคยบอกไม่ให้มานะเขาก็ไปปั้นเรื่องบอกว่าผมไม่ให้มา
แจ้ง
แล้วก็ไปบอกว่าผมไม่มีอำนาจใน universe หรอกจะมาบังคับให้ผมไม่เคยพูดว่าไม่ให้มามาเลย น้องถ้าตอนนี้น้องยังเปลี่ยนใจมาไม่มาตอนนี้ไม่มาแล้วนะเปลี่ยนใจมาก็ได้นะ ก็ไปเก็บตัวต่อหรือเปล่าไม่รู้ มาเลยเก็บให้ครบ100 วันเดี๋ยวจัดการให้ มาได้ทำไมจะมาไม่ได้เรามาได้ทีมงานคุ้นๆทั้งนั้นน่ะที่ด่าฮุนเซนให้ทีมงานฟังฉ่ำอ่ะยังอยู่ครบ
แสดงว่าเรามีหลักเรามีพยาน
ไม่หรอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนิสัยของน้องอยู่แล้ว นะฮะ เวลามาเกาะคนไทยกินก็ด่าผู้นำตัวเองเพราะว่าทำไมเธอไม่ไปทำมาหากินประเทศลำบากมากประเทศลำบากยากจนเหลือเกินนะเล่นละครก็ได้แค่ 2,000 บาทต่อตอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เผื่อฮุนเซนอยากได้หลักฐาน
ลำบากเหลือเกิน คุณเซนก็เรื่องของคุณเซนมาหาเอาเองคนอย่างคุณเซนกับพิชชี่ไม่ต้องการหลักฐานหรอก
เขาแถลงร้องไห้พี่ณวัฒน์
คิดว่าแกร้องไห้มาจากใจหรือว่าร้องไห้
เห็นคลิปไหม เสียใจการปลดกับการไม่ได้ขายข้าว
จากความเป็นบ้าน
ขอโทษนะ คนแบบนี้เขาต้องแสดงบทแบบดาวพระศุกร์ มันหมดยุคไปแล้วน้องเอ้ยนะฮะเขาเองเนี่ยควรจะช่วยเราเมื่อเราไปเก็บตัวที่ พนมเปญที่กัมพูชามิสแกรนด์อินเตอร์ แต่เรามีปัญหาเขาไม่ช่วยเลยพอเราบินหนีออกมา วันที่เอ็มสเฟียร์ที่เราไปเดินแฟชั่นโชว์กัน เขาเปิดโต๊ะแถลงข่าวโดยที่พิชชี่ไปนั่งด่าร่วมด้วยแต่ไม่ได้ด่าใช้บทเดิมพยักพเยิด แต่ร่วมโต๊ะ เห็นชัดเจน คนแบบเนี้ย มันใช้ไม่ได้มานานแล้วล่ะแต่อดทนไว้
แสดงว่าเราไม่เชื่อน้ำตาเขา
โอ้ยโกหกมากกว่าโกหกเรียกว่าอะไรฮะ
แหละ
เอ้าคนนี้พูดเองว่าตอแหล <laughs>
<laughs>